สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่มาจ้ะเรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกจะเป็นไม้หลวงปู่สุขนะคะพี่ไม้แกะรูปเหมือนหลวงปู่สุขนะคะพี่นะคะอันนี้ได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะสภาพไม้ก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเป็นปู่สุขนะคะพี่แล้วจะมีแผ่นแปะทองอยู่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะด้านบนก็จะเป็นห่วงจ้ะพี่จ๋าเราจะตั้งหรือจะแขวนก็ได้จ้ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่นะคะหน้าจะอยู่ที่ประมาณอันนี้หนูรวมฐานที่ตั้งนะคะพี่ประมาณ11ครึ่งจ้ะพี่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรจ้ะพี่ประมาณนี้จ้ะนะจ๊ะประมาณนี้นะจ๊ะพี่นะคะ11หน้ากว้างนะคะพี่ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณนี้จ้ะนะจ๊ะพี่เนี่ยจ้ะเบอร์หน่อยนะคะถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะจ๊ะพี่นะคะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ถือไม้เท้าอย่างนี้นะคะพี่นะคะจะถือไม้เท้าอย่างนี้จ้ะพี่นะคะส่วนสภาพด้านหลังจ้ะพี่สภาพด้านหลังเป็นอย่างนี้จ้ะจะมีรอยจานปุสุกจ้ะจะมีแผ่นแปะทองจ้ะพี่นะคะแผ่นแปะทองหลายแผ่นจ้ะพี่นะคะส่วนใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้มองยากนิดนึงนะคะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์จ้ะพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยจ้ะพี่นะคะแล้วจ้ะพี่จะเป็นอย่างนี้จ้ะขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นไม้หลวงปู่สุขนะคะพี่เป็นไม้แกะหลวงปู่สุขจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะแป๊บหนึ่งปรับกล้องแป๊บหนึ่งจ้ะโอเคส่วนอันนี้จ้ะอุ้ยส่วนองค์นี้องค์เล็กๆจ้ะพี่องค์เล็กๆพ่อทาบจ้ะพี่เป็นพ่อทาบนะจ๊ะพี่นะคะเป็นพ่อทาบจ้ะด้านในจะเป็นสีผึ้งนะจ๊ะสีผึ้งสีเขียวจ้ะพี่อันนี้600 บาทจ้ะเป็นสีผึ้งสีเขียวตามภาพนะคะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่600 บาทพร้อมใบคาถาจ้ะพร้อมใบคาถานะจ๊ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบุกขึ้นผึ้งนะคะพี่เป็นตลับสีผึ้งนะจ๊ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งจ้ะ กิ่งองค์นี้700 บาทจ้ะ กิ่งองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบที่ไหนจ้ะได้มาแบบนี้จ้ะ องค์นี้700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ตะกรุดจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะ ชุดนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ชุดนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เป็น หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเป็นช่อพ่อเงินจ้ะมี9องค์จ้ะพี่ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นช่อพ่อเงินนะจ๊ะพี่มีทั้งหมด9องค์จ้ะ มีทั้งหมด9องค์จ้ะพี่ขอไปที่ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ ช่อพ่อเงินนะจ๊ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะหนู ไม่ทราบว่าคืออะไรจ้ะ นั่นจ้ะ ได้มาแบบนี้จ้ะแล้วก็ไม่รู้ด้วยมันคืออะไรจ้ะพี่ อันเนี้ยมีรอยจานนะคะพี่แต่ไม่รู้ว่าทำมาจากอะไรจ้ะพี่นะคะ เหมือนเป็นหลวงพ่อป่านหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเดี๋ยวหนูปรับกล้องลงแป๊บนึงจ้ะพี่ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็น เสื้อยันจ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่อุ้ย จังกล้องจังเลยเนี่ยเป็นเสื้อยันจะมีเชือกผูกอยู่ข้างๆจ้ะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยจ้ะพี่เสื้อนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เป็นเสื้อสีแดงนะจ๊ะนะคะ เป็นเสื้อสีแดงจ้ะนะคะ ของหลวงพ่อกวยจ้ะพี่ไอ้หลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่พูดผิดจ้ะพูดผิดจ้ะ เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่นะคะ ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นเสื้อนะคะพี่ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดยังไงพี่สนใจยังไงพี่ add ไลน์นะจ๊ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ 0840659180 จ้ะอันนี้700 บาทจ้ะพี่เป็นเสื้อยันปู่โต๊ะนะจ๊ะ เป็นเสื้อยันปู่โต๊ะจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็นมีดจ้ะ นะคะ เป็นมีดพ่อเดิมจ้ะเล่มนี้ 1,200 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นมีดพ่อเดิมนะคะ 1,200 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นขุดว่านเล่มเล็กจ้ะ เป็นมีดด้ามไม้นะคะพี่เป็นขุดว่านเล่มเล็กจ้ะ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ เป็นมีดพ่อเดิมอย่างนี้นะจ๊ะเนี่ยค่ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทมีดขุดว่านพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อป่าน พ่อปานหรือพ่อป่านเนี่ยจ้ะพี่นะคะ ด้านหน้าเป็นภาพจ้ะด้านหลังจะเป็น อย่างนี้จ้ะ นะจ๊ะเป็นเสือพ่อป่านไหมคะ นะจ๊ะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพอจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ลูกสะกดเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะไม่ทราบที่จ้ะ600จ้ะ ไม่ทราบที่จ้ะพี่600 บาทจ้ะมีรอยจานจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะไม่รู้ที่ใช่กรมหลวงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจ้ะ500จ้ะปิดตาเก่า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ตะกรุดค่ะ500 บาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆนะคะพี่มีรูตรงกลางนะคะ500จ้ะ อันนี้พระหน้าปกหรือเปล่าอุ้ย เป็นเหมือนพระหน้าปกอะจ้ะพี่นะคะองค์เล็กจ้ะหลังยันจ้ะ500จ้ะ ไม่ทราบของที่ไหนนะคะพี่องค์จิ๋วมองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะนิ้วมือแม่ค้าใหญ่กว่าองค์พระนะคะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะไม่ทราบที่จ้ะปิดตาเหมือนกันจ้ะ500จ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาไม่ทราบที่จ้ะ พระชัยจ้ะ ไม่ใช่พระงั่งจ้ะ700 บาทจ้ะ พระงั่งตัวที่1จ้ะพี่700 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะตัวที่1จ้ะตัวที่2จ้ะ700 บาทเหมือนกันจ้ะคุณลูกค้านะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นพระงั่งตัวที่2นะคะ700 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าปิดตาจ้ะมีอยู่5องค์จ้ะ500จ้ะ เหมือนองค์เดียวอ่ะจะมีอยู่5อันค่ะพี่ นั่นจ้ะ หนูก็เรียกไม่ถูกจ้ะไม่รู้ว่าของที่ไหนจ้ะ500จ้ะ ปิดตาจ้ะเก่าๆจ้ะ ถักเชือกหน่อยๆนะจ๊ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ปู่ทวดเนื้อว่านมั้งคะพี่เบาหวิงเลยจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้ากรมหลวงชุมพรจ้ะ700 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พ่อเดิมจ้ะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ700 บาทจ้ะ พระกิ่งค่ะพี่เก่าๆสวยๆจ้ะเหมือนอุ้มบาทหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจ้ะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ชินราชจ้ะ500 บาทพอจ้ะนะคะ มาเป็นขอบอย่างนี้นะคะพี่ไม่ทราบว่าที่ไหนจ้ะ500 บาทจ้ะ ขุนแผนจ้ะปู่ทิมจ้ะ ด้านหลังจะเป็นปลา2ตัวจ้ะพี่600จ้ะด้านหลังจะเป็นปลา2ตัวนะจ๊ะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นขุนแผนปู่ทิมจ้า ส่วนอันนี้จ้ะ ไม่ทราบจ้ะพี่นะคะจังเขียนว่าประจวบจ้ะพี่ ตรงนี้เขียนว่าวัดห้วยมงคลนะคะพี่นะคะอำเภอวังหินจ้ะพี่ไม่ทราบนะคะว่า ชื่ออะไรที่ไหนค่ะพี่อ่านตามที่เขาเขียนจ้ะ วัดห้วยมงคลจ้ะประจวบจ้ะอำเภอวังหินจ้ะ500จ้ะ ปู่ทิมจ้ะหนุมานจ้ะหนุมานนี่ปู่ทิมต่อโค้ดเลข3จ้ะพี่นะคะ ต่อโค้ดเลข3จ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะพี่ ปิดตาจ้ะปู่ทิมจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะผิวสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ปิดตาปู่ทิมจ้ะ กิ่งคลองตะเคียนจ้ะ500จ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อเงินจ้ะตามภาพจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ ปิดตาหลังแบบจ้ะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นพระปิดตาหลังแบบจ้ะ อันนี้จะเป็นพ่อทวดจ้ะฉลุจ้ะ500จ้ะ พ่อทวดฉลุนะจ๊ะตามสภาพนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นฉลุหลวงพ่ออีจ้ะจับขอบจ้ะ ฉลุหลวงพ่ออีจับขอบจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ปูไข่จ้ะ500จ้ะ เหรียญปูไข่วัดเชิงเลนจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จ้ะพ่อน้อยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจ้ะพี่นะคะด้านหลังเป็นยันกลมๆจ้ะ500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าปู่นาคหรือเปล่านะจ๊ะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้พระรอดไหมจ๊ะพี่ใช่พระรอดไหมได้มา2องค์คู่จ้ะขอองค์ละ500จ้ะ อันนี้คือองค์ที่1จ้ะ ถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์จ้ะ0840659180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้จ้ะ นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ พระรอดจ้ะองค์ที่1จ้ะ ส่วนองค์นี้องค์ที่2จ้ะ 500 บาทจ้ะพี่จะปิด2องค์ก็ได้นะคะ พี่หรือจะปิดองค์เดียวก็ได้นะคะ พี่นะคะ ด้านหลังนี้ไม่รู้อะไรค่ะพี่หนูได้มาแบบนี้จ้ะเนี่ยค่ะ องค์นี้องค์ที่2จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปู่เอี่ยมจ้ะกระไหลทองฉลุ600 บาทจ้ะ ปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ แร่บางไผ่จ้ะ700 บาทจ้ะ เป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมจ้ะ มีรอยจานจ้ะพี่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นรูปหล่อพ่อเดิมนะคะ600 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่เหมือนเป็นเหมือนพระหน้าปกไหมคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็600 บาทจ้ะพี่เอ๊ะขอโทษจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะอันนี้ปูนาคใช่ไหม ถักลวดจ้ะ600 บาทจ้ะปิดตาถักลวดเนื้อเมกะพัดองค์นี้นะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญพ่อไปจับขอบจ้ะ600 บาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปจับขอบเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พ่อแดงจ้ะ700จ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อเงินจ้ะ600 บาทจ้ะ เหรียญพ่อเงินจ้ะเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์มาได้จ้ะพี่ add ไลน์หรือสนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากคุณลูกค้ากดติดตามช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ